นะคะคราวนี้นะคะเราก็จะมาแจ้งกฎกติกาให้ชัดๆเออคนนี้นะเพราะเราไม่สามารถเอาคนนี้มาเล่นก,กิจกรรมได้นะคะเ<ฮ>ขาตอบโจทย์คำถามได้สองข้อ,อ,อน,น้องน่าเขาให้คำนินนะคะคนนี้นะหญิงก็โอเค โอเคเนะคนนี้นะคะกุ๊กกิ๊กนะคนนี้นะคะโฟกัสไม่ได้คนนี้นะคะก็เราให้เราเราไม่ได้เราให้สิทธิ์อยู่นะกุ๊กกิ๊กแต่แต่น้องกุ๊กกิ๊กอะอู ี็ไม่ตอบไม่ต้องทำถามเขาเลยเนะาะก็เพราะว่าก็จะรับงาถามอยู่เลยน้องคอมเมนต์ดีๆเนี่ดนออดออยดูนะดูสมายหรือหญิงนะดูเขาว่าเขาอะไรพวกนี้นี่ว่ายาวดีดูดียาวอยู่แต่นี้ก็ชุดที่เฉยแต่นี่นะเราตั้งกดตั้งเก่าคอมเมนต์ตั้งกดสองข้อนะโอเคถ้าอยากรู้อะไรก็ดูคลิปใหม่แล้วก็นั้นนะ เราคอมเมนต์แล้วนะคะว่าข้อที่9อะไรโอเคก็บ๊ายบายเลยกันนะบ๊ายบาย